อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ นี่เป็นอีกเกมที่เอาทำแฟนผีหัวร้อนไปตามๆกันเมื่อผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาจบลงด้วยการบุกไปโดนทีมในโซนหนีตกชั้นอย่างวัตฟอร์ดถล่มแบบเละเทะสู้ไม่ได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งเรียกได้ว่านี่เป็นสกอร์ที่ผิดคาดอย่างมากไม่เพียงเท่านั้นนะครับรูปเกมนัดนี้ยังคงเป็นเกมที่แมนยูฟอร์มห่วยซึ่งแน่นอนว่าย่อมมีหลายเรื่องให้ต้องเอามาพูดถึงว่าแล้วเกมนี้มีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้างขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวเลียวมาเล่าของเราจะเอามาเล่าให้ฟังกันครับเริ่มต้นกันที่รูปเกมคู่นี้เห็นทีจะต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ทัพปีศาจแดงมีฟอร์มน่าผิดหวังเกินแบบจะรับไหวก่อนเกมนัดนี้ไม่ว่าจะมองมุมไหนนะครับน่าจะเป็นเกมที่แมนยูควรจะเก็บชัยได้อย่างสบายตีนแม้ว่าวันนี้จะต้องบุกเยือนก็ตามแต่การเจอกับทีมอย่างวัตฟอร์ดที่รั้งอยู่ในโซนท้ายตารางผลการแข่งขันไม่ควรออกมาหน้าอื่นนอกจากเสียเก็บชัยชนะในเกมนี้ให้จงได้แต่ทว่ารูปเกมตั้งแต่เปิดหัวสิบนาทีแรกก็พอจะมองเห็นภาพได้ชัดว่าเกมนี้วัตฟอร์ดดูดีกว่าอย่างชัดเจนโดยเฉพาะการไล่บีบกดดันตั้งแต่แดนหน้าทำให้การขึ้นเกมจากหลังไปหน้าของแมนยูไม่สามารถทำได้เป็นเหตุให้ทำปีศาจแดงนะครับพลาดเสียบอลอยู่บ่อยครั้งไอ้ซึ่งวิธีการนี่แหละครับเป็นที่มาที่ทำให้วัตฟอร์ดได้จุดโทษในเกมนี้แม้ว่าแมนยูจะยังโชคดีที่ดาบิดเดเคอาช่วยเซฟเอาไว้ได้แต่ทว่าจนแล้วจนรอดวัตฟอร์ดก็มาทำประตูขึ้นนำจนได้จากการยิงของโจชัวคิงซึ่งหลังจากที่ฝั่งเจ้าบ้านออกนำไปก่อนนะครับทำให้แมนยูต้องพยายามเปิดเกมแรกเพื่อทวงประตูคืนแต่ก็เข้าอีรอบเดิมคือพวกเขายังเสียบอลกันง่ายซึ่งมันทำให้วัตฟอร์ดมีโอกาสสวนกลับไปให้แฟนผีเสียวไส้อยู่หลายครั้งจนมาได้ประตูที่สองจากอิสไมลาซาก่อนจะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ซึ่งจากสถิติในช่วงครึ่งแรกนะครับแม้ว่าแมนยูจะครองบอลได้มากกว่าแต่ทว่าฝั่งเจ้าบ้านกลับมีโอกาสยิงไปมากมายถึงสิบเอ็ดครั้งเข้ากรอบไปสี่ขณะที่ฝั่งแมนยูมีโอกาสยิงไปเพียงสองครั้งเข้ากรอบไปหนึ่งเรียกได้ว่าทัพปีศาจแดงแทบจะหาอะไรทำไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันแท้ๆในช่วงเวลาครึ่งหลังถึงว่าแมนยูนะครับผมจะเริ่มต้นด้วยความกระหายนักเตะทุกคนช่วยกันเล่นช่วยกันวิ่งไล่บอลจนทำเอาวัตฟอร์ดเครื่องรนไปพักใหญ่จนท้ายที่สุดนะครับทัพปีศาจแดงก็มาได้ประตูตีตื้นจากดอนนี่ฟานเดอร์เบกซึ่งหลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่าโมเมนตัมกำลังจะกลับมาเหวี่ยงฝั่งแมนยูบ้างแล้วแต่ทว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็พังทลายลงไปในช่วงพริบตาเมื่อแมนยูต้องมาเหลือสิบคนจากการพลาดโดนใบเหลืองที่สองของแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งจังหวะความผิดพลาดนี้เห็นทีจะต้องบอกว่านี่ก็เป็นอีกครั้งที่ปราการหลังกัปตันทีมรายนี้เล่นด้วยความประมาทจนเกิดข้อผิดพลาดทำให้ทีมต้องตกที่นั่งลำบากและจังหวะที่เสียใบเหลืองที่สองของแม็กไกวร์นะครับไม่รู้ว่าเจ้าตัวมัวแต่คิดอะไรอยู่เรียกจะโชนเหนือหรืออะไรอยู่ๆก็แตะบอลยาวจนเกือบโดนคู่แข่งฉกบอลไปได้ซึ่งทำให้เจ้าตัวนะครับต้องชดใช้ด้วยการตัดฟาวจนนำมาสู่การเสียใบเหลืองแบบที่ไม่ควรจะเสียและแน่นอนว่าหลังจากที่แมนยูต้องเหลือสิบคนตั้งแต่นาทีที่หกสิบเก้านะครับมันก็ยิ่งเป็นงานยากมากเท่าตัวที่จะสามารถสร้างเกมรุกเพื่อยิงประตูตามตีเสมอได้และก็กลายเป็นฝั่งวัตฟอร์ดนะครับที่เล่นได้ง่ายมากขึ้นรอเพียงจังหวะสวนกลับจากความผิดพลาดของฝั่งแมนยู และพวกเขาก็สามารถฉกชิงความได้เปรียบจากการมีผู้เล่นมากกว่าเล่นงานทัพปีศาจแดงจนตาย อย่างไรก็ดีแม้ว่าเกมนี้จะมีความผิดพลาดของแมนยูเองที่ทำให้วัตฟอร์ดสามารถเอาชนะได้ผลสกอร์ที่ถล่มทลายขนาดนี้ แต่คงจะต้องสู้ฮกให้กับแท็กติกของคลาวดิโอรานิเอรี่ที่สามารถทำให้ทีมเล่นงานแมนยูได้อย่างอยู่หมัด ซึ่งเกมนี้นะครับแม้ว่าวัตฟอร์ดจะเป็นทีมในโซนท้ายตาราง แต่ว่าพวกเขากลับไม่ได้มาเล่นเกมรับเลยแม้แต่น้อย หากแต่เป็นการเล่น pressing เข้าใส่ตั้งแต่แดนบนจนทำให้แมนยูปะติดปะต่อเกมของตัวเองไม่ได้ และไม่สามารถสร้างสรรค์เกมกดดันวัตฟอร์ดได้มากเท่าที่ควร ไม่เพียงเท่านั้นนะครับยังมีหลายช่วงเวลาที่ฝั่งเจ้าบ้านโหมบุกเข้าใส่ซะจนทัพปีศาจแดงโงหัวไม่ขึ้นโดยผลงานที่โหดจัดขนาดนี้นะครับคงจะต้องยกความดีความชอบให้คลาวดิโอรานิเอรี่ที่วางแผนมาดีเอามากๆและคงจะต้องสู้ฮกนักเตะวัตฟอร์ดทุกคนที่เกมนี้ช่วยกันวิ่งตลอดทั้งเกม อีกทั้งยังสามารถเล่นกันได้ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเล่นเอาซะมองไม่ออกเลยว่าทีมไหนคือทีมตกชั้น และทีมไหนคือทีมลุ้นแชมป์กันแน่เพราะว่าเกมนี้วัตฟอร์ดเหนือกว่าฝั่งแมนยูชัดเจนมากส่วนประเด็นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับน่าจะเป็นฟอร์มของดอนนี่ฟานเดเบกที่ได้โอกาสลงเล่นสักทีหลังจากก่อนหน้านี้เขาลงเล่นเกมนี้ไปเพียง สิบหก นาทีเท่านั้น ซึ่งในเกมนี้นะครับเจ้าตัวสามารถทำให้เห็นถึงเป็นอย่างดีเลยว่าเขาสามารถเล่นในพรีเมียร์ลีกได้อย่างไร้ปัญหา และยังเป็นนักเตะที่สร้างความแตกต่างในแดนกลางของแมนยูได้อย่างยอดเยี่ยม การที่เจ้าตัวถูกส่งมาในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับสามารถทำให้เห็นได้ในทันทีเลยว่าแดนกลางของทัพปีศาจแดงมีมิติที่แตกต่างไปจากเดิม ไม่ว่าจะเป็นจังหวะขยับหาพื้นที่ที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเขามีความกระหายและมุ่งมั่นสูงมากพยายามขยับไปรับรอบอลจากเพื่อนตลอดเวลาส่วนจังหวะการสร้างสรรค์เกมเจ้าตัวก็ทำได้ดีสามารถเชื่อมเกมพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างลงตัวอีกทั้งมีจังหวะจ่าย killer pass หลายต่อหลายครั้งซึ่งเป็นมิติที่แตกต่างไปจากครึ่งแรกอย่างชัดเจนประตูตีตื้น สองหนึ่ง ที่เจ้าตัวโหม่งทำประตูได้นะครับก็มาจากการพาตัวเองสอดแทรกไปอยู่ในกรอบเขตโทษมันสะท้อนให้เห็นว่าการมีฟานเดเบกอยู่ในสนามสามารถสร้างความแตกต่างในแดนกลางของแมนยูได้มากซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมก่อนหน้านี้นะโอเล่ไม่ให้โอกาสกับเขาล่ะเนี่ยส่วนประเด็นสุดท้ายคงจะว่ากันถึงปัญหาของฝั่งแมนยูที่เต็มไปด้วยรอยรั่วและคนที่ต้องถูกชี้หน้าหาความรับผิดชอบคงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากโอเล่กุนนาโซชาเพราะด้วยรูปเกมส่วนใหญ่ที่แมนยูแทบจะสู้วัตฟอร์ดไม่ได้มันเป็นสิ่งที่ตอกย้ำเป็นอย่างดีเลยว่าแท็กติกของเขาใช้ไม่ได้ผลแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกมรับที่เป็นปัญหาของแมนยูมานานจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถแก้ไขได้ซึ่งไม่ว่าจะเล่นในระบบไหนสามเซนเตอร์แบ็กโฟลูกทีมของโซชาก็ยังพลาดเสียประตูกันง่ายๆอยู่ดีในส่วนของเกมรุกก็เป็นอีกเกมที่แมนยูภายใต้น้ำมือของโซชานะครับไร้ซึ่งวิธีการเข้าทำไม่มีความหลากหลายอีกทั้งในเกมแดนกลางยังไม่สามารถสู้กับวัตฟอร์ดได้พลาดได้เสียบอลกันง่ายตลอดทั้งเกมซึ่งปัญหาเหล่านี้แหละครับคือสิ่งที่โซชาเผชิญมาตลอดในการคุมทัพแมนยูแต่ทว่าเวลาล่วงเลยมานานกว่าสามปีเจ้าตัวก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยเหตุนี้คงสามารถพูดได้ว่าต้นตอของปัญหาไม่ได้เป็นเพราะคุณภาพนักเตะแต่เป็นเพราะว่าฝีมือของโซชาเองที่ไม่เหมาะกับการเป็นกุนซือของแมนยูอีกต่อไปหลังจบเกมที่ผ่านมากระแสข่าวต่างเป็นไปทิศทางเดียวกันครับว่าบอร์ดบริหารปีศาจแดงได้เล็งประชุมเพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับอนาคตของโซชาในทันทีณเวลานี้ สิบโมงสี่สิบสี่ เวลาที่ผมอัดเสียง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ยังไม่มีการยืนยันจากสโมสรอย่างเป็นทางการแต่ทว่าสื่อหลายสำนักนะครับต่างรายงานตรงกันแล้วว่าทัพปีศาจแดงมีมติตัดสินใจปลดโซชาพ้นตำแหน่งกุนซือเป็นที่เรียบร้อยซึ่งก็คงต้องบอกแล้วว่ามันถึงเวลาแล้วครับที่โซชาจะต้องไปเพราะเขาได้เวลาพิสูจน์ตัวเองมามากเกินพอแล้วแต่ก็ไม่สามารถทำให้แมนยูมีผลงานที่ถูกคาดหวังได้ดังนั้นการจะต้องลาจากคงจะเป็นทางออกที่ดีสุดสำหรับทั้งสองฝ่ายเพราะถ้าหากฝืนกันต่อไปมันก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นไปมากกว่านี้แล้วล่ะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ สนับสนุนโดยอร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้กับอาหารยอดคุณ